บางแสนนะครับ บริเวณ หาดแหลมแท่นนะครับ จุดชมวิวหาดแหลมแท่นเนาะ สวยมากเลยครับ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสีสวยเชียว
จากตรงนี้เราก็ได้ ชมวิวสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ไปต่อที่คาเฟ่กัน นะครับ ที่ร้านวรรณภาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ วอนนภา
คาเฟ่
คาเฟ
ไปค่ะ
ไปค่ะ ก็เป็นคาเฟ่นะครับ นี่ทำเป็นไอน้ำสวยเลย มาถ่ายรูปเล่นได้นะครับ สวยมากๆ สวยมากครับ
คาเฟ่เขาอยู่นี่
จ้า มองเห็นหน้าไหมเนี่ย สวยมากครับ เดี๋ยวเราไป เอากาแฟมานั่ง ทานในนี้ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นกาแฟที่เราสั่งมาดื่มนะครับ ที่นี่กาแฟหอม ลองแวะชิมกันดูครับ ที่นี่มีฟาร์มสุนัขนะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้ข้างใน มีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ ใครที่ชอบเล่นกับหมา ก็เข้ามาเล่นกับน้องได้นะครับ มีหลายตัวนี้เลย แนะนำว่าให้น้องดมกลิ่นก่อนนะครับ น้องจะได้คุ้นเคยนะครับ
มีหลายตัวนะครับ มีน้องนำโชค น้องเฟื่องฟูนะครับ น้อง เมอร์ซี่นะครับ น้องบุญชู น้องบุญชูนะครับ แล้วก็น้องกำไลนะครับ นี่
เข้ามาที่นี่ก็จอดรถได้ข้างในเลยนะครับ วนผ่านหน้าร้านเข้ามาเลย เป็นร้านกาแฟที่จัดมุมสวยๆ ให้สาวๆได้ถ่ายรูปเล่น กันอย่างมากๆครับ ไม่มีเบื่อแน่นอนทุกมุมเลย สวยมากๆครับ แนะนำเลยร้านนี้นะครับ วอนภาคาเฟ่นะครับ ลอง search ใน Google Map ดูครับ ไปไม่ยาก จากนั้นเราก็ได้เดินทางต่อนะครับ ไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลม.บูรพาเพื่อพาเด็กๆไปดูปลานะครับ
เดี๋ยวไปดูราคาบัตรกันนะครับ หนูตังมาดูเลยคะ
มาดูป้า
มาดูปลา
ปลาดุก
ให้ดูปลาดุกเหรอลูก คนเยอะมากครับ ค่าเข้าชมนะครับ140 บาทนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่5 คนนะครับ แล้วก็เด็ก1ครับ ตรงนี้จุดที่เรายื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เจ็บไหมคะ เนี่ยจับ
ปลาอันนี้เรียกปลากระเบนลูก
รู้จักไหมแมงกะพรุนจะเป็นสีขาวแบบนี้
มันเหมือนเห็ด
ใสๆเลย
เหมือนเห็ดนะ
แต่ว่าถ้าโดนมันอันตรายมาก จะคันแสบร้อนมาก
มันมี
โอ้ตรงนี้เป็น จุดชมแมงกะพรุนนะครับ สวยมากๆ หนูอยากรู้อยากจับเหรอคะเอาเลย
หอย
จับได้เลยลูกอันนั้นหอยลูก
ถึงไหม
แข็งไหมแข็งเปล่า เออ นี่หนักไหมลองจับดิ <laughs>
นะ
ขา เอาไหนนี่เหรอ อ่ะ นี่ไง
มีตัวอยู่
มีตัวอยู่เห็นไหม
มันเป็นสัตว์ยังมีชีวิตอยู่นะพวกเนี้ย
หอยอันเนี้ยป้าน็อต
อันนี้ไม่มีแล้วตัวไม่มีแล้ว เด็กๆก็ชอบนะครับสนุก
ปลาอะไรเคยรู้ไหมปลานิโม่ปลาการ์ตูน
ปลาน้ำเค็ม นี่เป็นปลาอนุรักษ์
ปลานี้สวยจังเลย เหลืองแจ่มว้าว
เด็กๆชอบมากเลย
วิปะการังมีชีวิต
มันมีชีวิตนะลูกปะการังลูก มันมีชีวิตเห็นไหมมันกระดุกกระดิกได้ไหม ไหน ตื่นเต้นนะครับดูปลามาก แล้ว อันบอกว่ากินเจ้าได้ไหม
เฮ้ยมันมาเนาะ
กินเจ้าได้ไหม
ตังคุยกับมันหน่อยคุยกับมันหน่อยคุณตัง
อันนี้เป็นโซนใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนใหม่นะครับ โอเคครับอันนี้โซนใหม่นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูกัน บางแสนอควาเรียมนะครับ
ตัวสีดำนะปิงทะเล
เนี่ยปลิงทะเล เห็นไหมครับ เห็นปลิงทะเลไหมนี่เม่นทะเลตรงนี้เม่นทะเล สนุกนะครับชอบถ่ายรูป พี่เต่าเหรอคะ สวยมากครับในนี้ ปลาอะไรคะ
ไปดูปลา
ปลานิโม่ น้องอยากได้อันนี้นะครับแต่ว่าขึ้นรถไม่ได้
จากนั้นเราก็ไปต่อที่สถาบันอวกาศของประเทศไทยนะครับ ไปดูกัน
เป็นสถาบันอวกาศนะครับของประเทศไทยนะครับ In Space is Silent นะครับเข้ามาซื้อ บัตรตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ แกะแค่ตรงนี้ออกค่ะ ใส่ข้อมือไว้ แล้วนำ QR code ตัวนี้สแกนหน้าเครื่องทางเข้าแล้วลูกค้าสามารถเดินชมได้เลยนะคะ
จะได้ wristband แบบนี้นะครับ เรามาเข้าไปข้างใน ก็เอาบาร์โค้ดนี้นะครับสแกน นี่ โอเคเข้าไปเลยครับ ไหนลองยกหินเบาสิคะ โอ้โหยกมือเดียวได้เลยอีกอันนี้นะคะหินหนักนะคะ ขึ้นเหมือนกันแต่หนักใช่ไหมคะลูก อายุ 12-15 ปีนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ 12 นะครับ 12 จริงป่ะ อ่า
<laughs>
นะครับผม มีของทานอาหารมามากกว่าครึ่งชั่วโมงหรือยังครับ
เกินแล้วครับ
เกินแล้วเนาะโอเคครับ มีโรคประจำตัวไหม ไม่มีนะครับ พร้อมไหม พร้อมของฝากคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน
<laughs> โอเค
ฝากหมดแล้วนะ
<laughs> ลองได้ไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวอยู่ เป็นไงถ้าขึ้นไปอยู่บนอวกาศเป็นไง เป็นไงครับ ไหวไหมครับนี่แค่ไม่กี่วินาที ถึงกับขั้นเซ โอเคเก่งมากครับ
เดิน ชูสองนิ้ว
เก่งมาก
เดินเดินก้าวขา
เล่นหนึ่งครั้งก็จะสแตมป์อีกครั้งนะครับ ว้างูฉกงูฉก ว้า เอาเฉพาะช้างนะคะ
ควายอยากขึ้นมา
ยิ่งสูงก็จะยิ่งเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีแดง เป็นการเรียนรู้ของเด็กนะครับ ไปต่ออย่างอื่นกันเร็ว ดูที่พี่เติ้ลไปไหนแล้ว
ใช่ซื้อไปให้ตังเล่นที่บ้านเนาะ
นี่ก็เป็นกิจกรรมระบายสีนะครับ ก็เอาไปสแกนที่ตรงบริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะมาขึ้นจอนี่แบบนี้เลยเป็นตามที่น้องระบายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนับตังกำลังจะระบาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขึ้นสีบนจอจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวถือก่อนถือข้างๆโชว์ โอเค ดูตังมาบนนี้ค่ะ เอาไปยืนตรงนู้น
สีแดงมันหายไปไหนอ่ะ
สีแดงมันหายไปไหนมันไม่ขึ้นนะสิ
กลายเป็นสีชมพู
มันกลายเป็นสีชมพู
ติดกัน
นี่ นะครับนี่ ตัวนี้ครับนี่ อ้าวออกได้แล้วไปพักออกไป นี่ในนี้ก็มี นะครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณครับ